สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกคนครับ มันลื่นฮะต้องเอารถไถดันดากหน่อยฮะ เดี๋ยวเสี่ยหมูจะจัดการดันให้ฮะ ดันไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยฮะ เอา โอ้โอ้ โอ้ไม่ไหว ฝั่งโน้นยิงเอียงครับ เออไอ้ ท่อรถไถเขานี่มันฟู่ฟู่เอียง เลี้ยวได้น้อยอ่ะ <coughs> เสียงอะไร เสี่ยหมูเขามีรถไถสองคันครับอันนี้เป็นคันเก่าครับ คันใหม่เป็นคันล่างอะ แอล ห้าสิบเหมือนกันนะ ยังจมอยู่ น่าจะต้องดันถอยอ่ะ เฮ้ยดันข้างหน้าเอ้ย ดันถอยเลย กระโดดอื้อทำไมวะนาย เลย เออนี่ได้รึงรึง เออนี่มาทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนลายใหม่ครับมาทางนี้ โอ้ย ยูทูบเบอร์สู้ชีวิตมากเลย เออถือโทรศัพท์ทันเออถ่ายรูปด้วย อ่ะจะเปลี่ยนลายแล้วลายเก่ามัน ดินมันน่วมแล้ว